สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมะนาวนะคะ ในช่องเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชค่ะ วันนี้มะนาวจะพาทุกคนนะคะ มาชมกับรีวิวนะคะ รถยนต์ HondaCivic e:HEV รุ่น EL Plus ค่ะ HondaCivic e:HEV รุ่น EL Plus ค่ะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับราคานี้ค่ะยังไม่รวมกับค่าสี สีที่มะนาวถ่ายอยู่ค่ะ เป็นสีขาวมุกนะคะ สีขาวมุกก็จะมีค่าสีบวกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ แล้วก็อีกสีสีนะคะที่มีจำหน่ายค่ะ มีสีดำมุกนะคะ ก็บวกค่าสีเพิ่ม แปดพัน บาท สีบรอนซ์เงิน สีเทาเมทิเออร์ลอยนะคะ ไม่บวกค่าสีเพิ่มค่ะ แล้วก็สีพิเศษค่ะที่มีในรุ่น EL Plus นะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินค่ะ ก็จะไม่บวกค่าสีเช่นเดียวกัน ก็สำหรับตอนนี้นะคะ มะนาวสตาร์ทรถไว้อยู่นะคะ สำหรับไฟหน้านะคะของรุ่น EL Plus ค่ะ ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี สำหรับโลโก้ Honda นะคะ ก็จะมีกรอบสีน้ำเงินนะคะ ติดอยู่เนาะ ไฟหน้าก็จะเป็น แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ ก็ติดนะคะ ตลอดเลยเวลาที่เราสตาร์ทรถค่ะ แล้วก็สำหรับไฟหน้านะคะ เขาก็จะทำการดับให้อัตโนมัตินะคะ เวลาที่เราดับเครื่องเนาะ แล้วก็จะทำการเปิดให้อัตโนมัติเช่นเดียวกันกับตอนที่เราสตาร์ทรถนะคะ แล้วก็ถ้าเราอยู่ในที่มืดๆนะคะ ไฟหน้าเราก็จะทำการเปิดให้อัตโนมัตินะคะสำหรับ Civic นะคะ ก็ในรุ่นนี้ก็มีเซ็นเซอร์หน้าสี่หลังสี่มาให้เช่นเดียวกันนะคะไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อสำหรับลายล้อรถยนต์นะคะ ในเกรด EL Plus นะคะ จะเป็นลายนี้เลยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ที่กระจกด้านซ้ายนะคะ ก็จะมีกล้อง Honda Lane Watch นะคะ มีไฟเลี้ยวข้างกระจกมาให้ มือจับประตูในรุ่น EL Plus นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยสำหรับบริเวณด้านท้ายรถยนต์นะคะ ก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้อีก สี่ จุดนะคะ เป็นสีขาวแบบนี้เลย สำหรับรถยนต์ e:HEV นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ e:HEV นะคะ ในรุ่น EL Plus นะคะ จะไม่มีสปอยเลอร์หลังมาให้นะคะ ก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้ค่ะ บริเวณด้านท้ายของรถยนต์ กดหนึ่งครั้งนะคะ ฝากระโปรงรถด้านท้ายก็จะเด้งขึ้นให้แบบนี้เลยสำหรับในรุ่น EL Plus นะคะ ก็สามารถพับเบาะได้นะคะ หกสิบ สี่สิบ เวลาที่เราจะพับเบาะก็ดึงสลักนะคะ ที่บริเวณด้านท้ายนี้เนาะ ห้องสัมภาระท้ายนะคะ สามารถบรรจุของได้เยอะเลยกว้างขวางมากๆ แล้วก็ในรุ่น e:HEV นะคะ จะไม่มียางอะไหล่ชุดแม่แรงนะคะ จะเป็นชุดปะยางมาให้ ในการพับเบาะนะคะ พอเราดึงสลักหลังแล้วใช่ไหม ก็ให้เราเข้ามาในรถนะคะ แล้วก็มาทำการพับเบาะได้เลย เผื่อเราวางของนะคะ แนวทรงยาวแบบว่าที่ที่มันวางยาวๆได้นะ แต่แบบต้องไม่สูงมากนะคะ นั่งด้านหลังเนาะก็จะมี ที่วางแก้วให้นะคะ ก็จะซ่อนอยู่บริเวณที่ที่เบาะนั่นเองนะคะ ก็วางได้อีกสองตำแหน่งนะ สามารถพับเบาะได้เลยนะคะ แบบนี้ หกสิบสี่สิบ นะคะ ในรุ่น อี แอล Plus นะคะ ราคาลดลงกว่าเดิมจาก ของปีที่แล้วนะคะ เป็นรุ่นที่ไมเนอร์มานะคะ นั่งด้านหลังเนาะใน Civic นะคะ ก็ไม่ร้อนนะคะ มีแอร์ตอนหลังให้พร้อมกับ ที่ชาร์จนะคะ เป็น Type C นะคะ ให้อีกสองตำแหน่งค่ะ ก็ไม่ต้องไปแย่งด้านหน้านะคะ ในการชาร์จแบตเนาะ เพียงมีสายชาร์จนะคะ ก็ ชาร์จได้เลยค่ะ เบาะนั่งนะคะ เบาะนั่งก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตะเข็บก็จะเป็นแบบสีออกเบจๆนะคะ แล้วก็ เบาะนั่งคนขับนะคะ ก็สามารถ ปรับเบาะแบบไฟฟ้าได้นะคะ ปรับระดับสูงต่ำได้ด้วยไฟฟ้าทั้งหมดเลย ในส่วนของเบาะคนนั่งด้านข้าง เบาะของคนนั่งข้างๆคนขับเนาะ ก็เป็นปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ มาตรวัดนะคะ ก็เป็นแบบ ที เอฟ ที นะคะ ขนาด เจ็ด นิ้วเนาะ ก็สามารถดู ต่างๆได้นะคะ ดูความเร็ว อย่างดูอย่างตอนนี้ก็ได้นะคะ ก็คือเปิดประตูทิ้งไว้นะคะ ก็มีการแจ้งเตือนให้ ในเรื่องของโหมดการขับขี่นะคะ โหมดการขับขี่ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน สาม โหมดนะคะ ใน Civic e:HEV ซึ่งโหมดการขับขี่นะคะ สามารถปรับได้ที่บริเวณนี้เลยนะคะ จะอยู่ที่บริเวณเกียร์นั่นเอง ในการปรับนะคะ ก็ขึ้นลง ซึ่งเราสามารถดูได้นะว่าโหมดการขับขี่ของเราตอนนี้นะคะ อยู่ในโหมดไหนนะคะ ก็ถ้า ตอนนี้นะคะ มะนาวดันขึ้นไปหนึ่งทีเนาะ ก็จะเป็นโหมดสปอร์ตนะคะ แต่ถ้าในการขับขี่ที่เราขับขี่ปกติค่ะ ก็เลื่อนมาที่ normal ก็ได้นะคะ หรือว่าต้องการ เพิ่มความประหยัดนะคะ ในการขับขี่เนาะ เหมาะกับการขับขี่ในเมืองนะคะ ก็เลือกเป็น Econ Mode ได้เลยนะคะ ถ้าต้องการความเร็วแน่นอนก็เปิดไปที่โหมดสปอร์ตนะคะ สำหรับแผงประตูด้านข้างนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ปรับกระจกนะคะ ปรับ กระจกล็อกรถนะคะ ปรับ หน้าตรงหน้าต่างนะคะ ก็ตรงนี้ก็ปรับได้เลยที่บริเวณนี้ ที่พวงมาลัยนะคะ ก็จะมีสวิตช์ควบคุมในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียงในรุ่น Civic ของเราเนี่ย ก็จะมี Google Built-in มาให้แล้วนะคะ เรียบร้อย ถ้าในรุ่น อี แอล Plus นะคะ ก็จะเป็นลำโพงปกตินะ จะไม่ใช่เป็นของ Bose นะคะ Bose ก็จะมีในรุ่น อาร์ เอส Hey Google ตอนนี้เรายังไม่ได้เชื่อมต่ออะไรนะคะ ก็ลองลองเรียกเขาดู <laughs> ก็สามารถเชื่อมต่อแบบ ไร้สายได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Android Auto Apple CarPlay Bluetooth นี่ก็เชื่อมต่อได้ง่ายอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของระบบแอร์ ระบบแอร์นะคะ ก็จะไม่ได้แยกอิสระนะคะ แต่เราก็ยังสามารถปรับอุณหภูมิได้ปกติค่ะ แล้วก็ที่บริเวณ คอนโซลตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็จะมีช่องจ่ายไฟสำรองให้หนึ่งตำแหน่งนะคะ ช่อง Type C ให้อีกสองตำแหน่งนะคะ แล้วก็จะมี Wireless Charger ให้นะคะสำหรับ รุ่น อี แอล Plus นะคะ ก็มี Wireless Charger มาให้แล้ว หน้าตากุญแจนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย กุญแจรีโมทนะคะ ก็จะได้กลับบ้านทั้งหมดสองดอกเนาะ มีตำแหน่งวางแก้วน้ำนะคะ อีกสองตำแหน่งค่ะ ตำแหน่งเกียร์นะคะ อยู่ตรงนี้ มีเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮนะคะ นักวางแขนด้านหน้าก็สามารถเก็บของวางของได้นะคะ ตรงนี้ก็ปรับแยกได้ เก็บของเก็บตังค์จะเก็บอะไรก็เก็บได้เลยนะคะ กระจกมองหลังนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่เก็บแว่น หรือจะเก็บเงินก็ได้นะคะ แล้วก็มี บริเวณที่เปิดไฟนะคะ ไฟตรงนี้ด้านหน้า ไฟส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวแล้วนะคะ ตอนนี้จะเป็นสีขาวนะ ไฟในห้องโดยสารก็จะเป็นสีขาวนะคะ ลักษณะแบบนี้เลย สำหรับในรุ่น อี แอล Plus นะคะ สามารถติดตั้งไฟส่องสว่างที่เท้าเพิ่มเติมได้นะคะ แป้นวางเท้านะคะ ก็จะเป็นแบบธรรมดานะ ไม่ได้เป็นแบบสปอร์ต ก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้ค่ะ มี Honda Sensing มาให้ถึง หก ระบบเช่นเดียวกันกับรุ่น อาร์ เอส เลย บริเวณคอนโซลก็จะประมาณนี้เลยนะคะ หรูหราเนาะ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดศูนย์ นะ เท่ากันกับรุ่น อาร์ เอส เลย ก็สำหรับลูกค้านะคะที่เข้ามาชมคลิปนะคะ แล้วก็ สนใจออกรถยนต์ Honda นะคะ ก็สามารถติดต่อมะนาวได้ทาง ไลน์ แอดนะคะ ตอนนี้สำหรับ HondaCivic e:HEV นะคะ ก็ รถทยอยมาแล้วเรื่อยๆนะคะ สนใจรุ่นไหนนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ